คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้ระทึกกำลังตามอยู่แต่ยังตามไม่เจอนะคะรถคันหนึ่งขับแหกด่านตรวจของตำรวจแล้วสุดท้ายตัดสินใจทิ้งรถวิ่งหนีไปพอทิ้งรถเอาไว้กลางทางรถคันอื่นที่ขับตามหลังมาเบรกไม่ทันเกิดอุบัติเหตุชนซ้ำเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ชลบุรีค่ะตำรวจได้ล่ารถคันสีขาวด้วยการยิงยางเพื่อสกัดสุดท้ายรถไปต่อไม่ได้ผู้ก่อเหตุทิ้งรถวิ่งหนีค่ะ ตำรวจตามมาแต่ไม่ทันไม่เจอตัวคนก่อเหตุแล้วเจอแต่รถ พยายามจะตรวจค้นรถแต่ไม่เจอแล้วนะคะผู้ก่อเหตุทิ้งรถไปแล้ว สักพักหนึ่งค่ะมีรถมอเตอร์ไซคันหนึ่งขับมาบนถนนหยุดไม่ทัน ชนท้ายรถขาวคันนี้
อื้อฮือ
คนขี่มอเตอร์ไซค์กระเด็นออกมาจากตัวรถเลย
โอ้ย
เบื้องต้นตำรวจเขาก็เลยต้องประสานเจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้าพื้นที่นะคะมาช่วยเหลือผู้บาดเจ็บก่อนแล้วก็แบ่งกำลังอีกส่วนหนึ่งตามตัวคนก่อเหตุรถมอเตอร์ไซค์ยังอัดติดอยู่คารถเก๋งสีขาวอยู่เลย
โอ้ แล้วลองดูภาพเมื่อกี้นะฮะคุณผู้ชมตำรวจคนเมื่อสักครู่เนี่ยคือมีโดนพันมือด้วยเพราะ รถเก๋งแจ๊สคันขาวเนี่ยเบียดตำรวจซะล้มเลยแขนเจ็บด้วย
ใช่ค่ะมีตำรวจบาดเจ็บนะคะเพราะว่าตัวคนร้ายขับหลบหนีด่านตรวจค่ะในพื้นที่ดอนหัวล่อรอยต่อพานทองจังหวัดชลบุรีทีนี้พอหนีชัดเจนตำรวจเขาก็เลยไล่ล่าตามสกัดจับปรากฏว่าคนร้ายขับขี่รถเบียดรถของตำรวจกะจะให้ตำรวจเสียหลักตกข้างทางทำให้ตำรวจบาดเจ็บเจ้าหน้าที่เลยตัดสินใจยิงใส่ยางรถยนต์ค่ะพอรถไปต่อไม่ได้ก็ทิ้งไว้กลางทางแล้ววิ่งหนีไปเลยเบื้องต้นก็ให้กู้ภัยมาช่วยเหลือผู้บาดเจ็บก่อนนะคะขณะเดียวกันมีผู้เสียหายอีกรายนึงค่ะเนื่องจากว่าก่อนที่คนร้ายจะทิ้งรถหนีในจุดนี้
อืม
คนร้ายเบรกกระทันหันแล้วขวางจุดยูเทิร์นประชาชนที่ขับตามมาข้างหลังเบรกไม่ทันรถชนต่อๆกันหนึ่งในผู้เสียหายคือคุณดาค่ะเป็นเจ้าของรถสีเขียวบอกว่าพอคนร้ายมันเบรกกระทันหันแล้วก็จอดขวางตรงกลางทางช่วงจุดยูเทิร์นรถคันหลังเขาก็เบรกตามไม่ทันชนต่อๆกันเสียหายมีผู้บาดเจ็บเนี่ยเพิ่งตามมาถึงจุดนี้ได้แล้วก็พบว่าคนก่อเหตุหนีไปแล้วลองฟังค่ะ
พี่มาคันไหน
พี่มาคันคันคันเขียว
คันเขียว แล้วมอเตอร์ไซค์หลบรถพี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็ล้ม
ล้ม
แล้วคันคันนู้นอ่ะคันนู้นเป็นยังไง
เออเห็นตำรวจเล่าให้ฟังนะว่าคันข้างหน้าตำรวจจับไล่จับยา
อ๋อไล่จับ
แล้วเหมือนกับว่าเหมือนเบรกหรือยังไงนี่แหละแล้วมอเตอร์ไซค์เขามาชนคัน
อ๋อ อ๋อไล่ตำรวจไล่ไล่เก๋งคันนี้มา
ไล่ ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วคันนี้เบรกคันมอเตอร์ไซค์ก็ชนท้าย
ใช่
แล้วคันนี้ก็หลบ
คันนี้ก็เบรกคันนี้ก็เบรกกระทันหันเหมือนกัน
หลบหนู
กู้ภัยใช่
แล้วก็มาล้มตรงนี้
แล้วทีนี้รถพี่ก็เบรกกระทันหันเหมือนกันแล้วมอเตอร์ไซค์ของน้องสองคนนี้ก็คือเหมือนกับว่า
อืม
ก็คือถ้าหลบหลบซ้ายเนี่ยก็คือเขาก็โดนสิบล้อเหยียบอ่ะเขาก็เลยต้องชนท้ายรถพี่
ทีนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจะเป็นคดีที่เกิดขึ้นในสองพื้นที่นะคะสภ.ดอนหัวร่อตั้งด่านตรวจแล้วคนร้ายหนีจากด่านตรวจตรงนั้นแล้วขับเข้ามาในพื้นที่ของสภ.พานทองจังหวัดชลบุรีแล้วก็มาเกิดอุบัติเหตุซ้ำขึ้นมาเบื้องต้นทางตำรวจสภ.พานทองบอกว่าตอนนี้ทราบทะเบียนรถคันนี้แล้วเพราะว่าเขาทิ้งเอาไว้ในที่เกิดเหตุแล้วจะเอาทะเบียนเนี่ยไปตรวจรายชื่อผู้ครอบครองรถแล้วจะเรียกผู้ครอบครองรถมาสอบสวนเพื่อดูว่าคนที่ครอบครองรถคันนั้นเป็นคนขับรถวันเกิดเหตุหรือไม่แล้วค่อยเอาตัวมาตรวจสอบแต่เบื้องต้นตำรวจตรวจในรถแล้วนะคะไม่เจอสิ่งของผิดกฎหมายเลยยังไม่แน่ชัดว่าหนีทำไม
อืม
อืม
อาจจะมีสิ่งของผิดกฎหมายอยู่กับตัวหรือเปล่า
อืม
ยังตามไม่เจอค่ะคุณผู้ชม
หรือสิ่งผิดกฎหมายบางอย่างมันอยู่ในเลือดหรือเปล่า
อยู่ในร่างกายไง
<laughs> เออ
เออตรวจในรถไม่เจอ เจอในร่างกายแน่ทำตำรวจ
ค่ะ
ครับ
เจ็บไปด้วย ส่วนที่